สวัสดีครับผมวินไฮโซ DIY วันนี้วันที่ 22 มีนา 63 ตอนนี้ผมอยู่ที่โลตัสหัวทะเล เงียบเชียบเงียบเหงามาก รถก็น้อย คนก็น้อย เนี่ยครับ ผมไม่รู้จะขี่วินได้หรือเปล่าครับตอนนี้ เพราะว่าขี่วินไม่ได้ตังค์มาหลายวันแล้ว ดูลานจอดรถมันเงียบเงียบมากข้างใน food court ศูนย์อาหาร ปิดหมด ดูโฮมยังปิดนะครับ ด้านในศูนย์อาหารนะครับ เก็บโต๊ะหมด รวบรวมไว้อย่างนี้เลย เงียบมาก เนื่องจากโควิด-19 เราจะกินข้าวที่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ผมลองเข้าไปสำรวจดูข้างในแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 2:43 ลองไปดูตรงอื่นต่อนะ แผงลอตเตอรี่ที่ผมเคยซื้อประจำก็ไม่มาแล้วครับ สมจิตมนุษย์ลอตเตอรี่ครับ ร้านแม็กยังปิดเลย ดูด้านใน ปิดหลายร้านเลย